เรียบร้อยนะคะ รถไดฮัตสุ mira หลังจากถอดแผงออกมาเช็ครั่ว เปลี่ยนตัวไดเออร์ ถอดคอมออกมาถ่ายน้ำมันคอม จัดการแว็กอากาศเติมน้ำมันคอมเข้าไปใหม่นะคะ เดี๋ยวไปดูค่าเกจการทำงานค่ะ จอดเดินเบานะคะ เปิดฝากระโปรงรถ คอมแอร์ตัดต่อนะคะ คอมแอร์ทำงานนะคะ เสียงคอม เงียบลงนะคะ เมื่อเช้าเสียง คอมมีอาการเสียงดังนะคะ ความเย็นภายในรถก็ได้อยู่ที่ สิบจุดสี่
รถ Mira เข้าเช็คแอร์ตอนเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งพัน เก้าสิบสี่กิโลเมตร ลมออกจากช่องลมมาตอนนี้นะครับ สามสิบเอ็ดจุดแปด องศา เดี๋ยวจะได้เช็คดูนะฮะว่าทำไมแอร์ไม่เย็นนะฮะ ลองปรับดู นะครับ สามสิบสองนะฮะ ไม่เย็นเลย เร่งเครื่องครับ เติมน้ำยาแอร์เต็มระบบนะฮะความเย็นเดินเบาได้อยู่สิบแปดองศา เร่งเครื่องความร้อนอยู่สองร้อยห้าสิบ โลลงมาที่สามสิบนะฮะ เร่งเครื่องตอนนี้ความร้อนอยู่สองร้อยเจ็ดสิบห้า ความเย็นได้อยู่สิบเจ็ด อุณหภูมิภายนอกสามสิบสี่นะครับ สามสิบสี่องศา ความเย็นลงมาสิบหกแต่ความร้อนอยู่สองร้อย เจ็ดสิบห้าอยู่นะ เดินเบาครับ เดินเบาคอมเริ่มมีเสียงดังนะฮะ ปิดแอร์ครับ ปิดแอร์คอมเงียบเปิดแอร์ครับ คอมมีเสียงดังนะฮะ ปิดแอร์ เงียบ เปิดแอร์ เดินเบาก่อนซ่อม อุณหภูมิสามสิบสี่ในรถได้สิบหก ความร้อนสองร้อยห้าสิบนะครับ คอมเริ่มมีเสียงดัง เดี๋ยวจะได้ลองซ่อมแก้ไขดูก่อน ก่อนนั้น เช็ครั่ว คอมแอร์แผงแอร์ของรถ Mira นะครับ เห็นแผงแอร์มีคราบด้วยนะมีคราบ ก็เอามาเช็ครั่วกันก่อน เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนไดเออร์นะครับเปลี่ยนไดเออร์เปลี่ยนอะไรคอมแอร์ก็ออกมาเช็ครั่วนะฮะ คอมที่เปิดแอร์มีเสียงดังนะฮะเดี๋ยวจะได้ถ่ายน้ำมันคอมให้นะครับถ่ายน้ำมันคอม ตอนนี้เราเช็ครั่วซีลคอมไม่รั่วนะฮะซีลคอมไม่รั่ว ปะเกน เสื้อคอมต่างๆก็ไม่รั่วนะครับ เดี๋ยวจะได้เอาขึ้นมาถ่ายน้ำมันคอม นะครับ เติมน้ำมันคอมใหม่ ส่วนของแผงแอร์ก็ไม่มีฟองอากาศไม่มี รั่วนะครับน้ำนิ่ง เดี๋ยวจะได้ล้างทำความสะอาดนะครับ น่าจะเป็นลูกยางโอลิง ข้อต่อแอร์นะฮะ รั่วเลอะ สาดเข้าไปที่แผงแอร์เดี๋ยวจะได้ล้างทำความสะอาดให้ครับ เดี๋ยวจะได้จัดการเปลี่ยนถ่ายและเติมน้ำมันคอมให้ตามสเปคนะฮะ ช่างจัดการ คันนี้ล้างล้างระบบในแผงกันแล้วเนาะเมื่อกี้ล้างระบบในแผงน้ำออกมาดำอ่ะ ก็
ก็ประจำเท่าไหร่
ไม่ดำเท่าไหร่เนาะ สรุปว่าเราล้าง ระบบภายในแผงให้นะแล้วก็เปลี่ยนตัวกรองน้ำยาแอร์นะเปลี่ยนตัวกรองน้ำยาแอร์เรียบร้อยนะครับ คอมแอร์ก็ถอดออกมา คว่ำถ่ายน้ำมันคอมนะฮะ ปั่นเอาน้ำมันคอมเก่าที่อยู่ในคอมออกนะฮะตอนนี้ช่างประกอบแล้ว แล้วก็เปลี่ยนลูกยางโอลิง ทุกข้อต่อนะครับภายนอกอ่าจัดการให้ ไดเออร์ของเดิมนะฮะของเดิม เราเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะฮะ